ค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ ชื่อชัชยารัตน์พุทธิกุลค่ะ มาอาศรมมาตาค่ะ ด้วยจิ๊กซอว์ตัวแรกนะคะ ก็คือว่าเขาเฉลี่ย อายุของสตรีก็คือผู้หญิงคนไทยเนี่ยค่ะ อยู่ที่ 75 ปี นะคะ ก็เลยมานึกถึงว่า ตัวเองเนี่ย เมื่อเทียบออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เราได้ใช้วันเวลาไปแล้ว ถึง 66% ของชีวิต โดยเฉลี่ยที่เขาประเมินมานะคะ ก็มานึกดูว่า มันยังเหลืออยู่อีกแค่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งถ้าทุกท่านเนี่ยไปเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่ทางโทรศัพท์เนี่ย ถ้าแบตเราเหลือ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าน้อยแล้ว ก็เลยมีความคิดที่ว่า กายกับใจเราเนี่ยที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้จริงๆแล้วอ่ะเรายังไม่ได้รู้จักกันดีเลย แล้วเราจะลาโลกไปด้วยแบตเตอรี่ที่เหลือน้อยแล้ว เราควรที่จะรู้จักกายนี้ใจนี้ว่าเขาทำงานอย่างไรนะคะ ก็เลยหาข้อมูล ทราบว่าที่อาศรมมาตาเนี่ยค่ะ มีคอร์สสำหรับผู้หญิงนะคะ ซึ่งรับ 8 ท่านเป็นเวลา 8 วันนะคะ ก็เกิดความสนใจมากเลย ทาง Facebook เนี่ย ก็ได้ลงข้อมูลว่าวัดกิจวัตร ที่เราจะมาในคอร์สนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็จะประกอบด้วย2ส่วน ก็คือกรรมฐานห้องกับกรรมฐานธุดงค์นะคะ กรรมฐานห้องเนี่ย จะฝึกให้เราเนี่ยมีสติ มีความรู้สึกตัวนะคะ ตรงนี้ถือว่าเราได้มาฝึก นะคะ ฝึกให้เป็นเนื้อเป็นตัวของเรา เพราะว่าการรู้สึกตัว และมีสติเนี่ยมีคุณูปการกับเรามากเลยนะคะ มันจะตัดความทุกข์ของเราซึ่งอันเนื่องมาจากความคิดเนี่ยลงไปได้มากๆเลย